โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเผยแพร่เว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นระบบนะครับลงคะแนนรายวิชานะครับ ก็เท่าที่ test ก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้พอสมควรนะครับ อันดับแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับทำให้ไฟล์นี้เป็นของเราก่อนนะครับ ให้พวกเรากดไฟล์นะครับ แล้วก็กดทำสำเนานะครับ แล้วก็ ทำสำเนากดทำสำเนา หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ หรือไม่เปลี่ยนก็มันจะขึ้นสำเนาอยู่แล้วนะครับ กดทำสำเนานะครับ พอขึ้นมาแล้วก็ปิดไฟล์ที่เปิดลิงก์มาได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไฟล์หลังบ้านนะครับ ไฟล์หลังบ้านมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ที่เราจะได้เอาข้อมูลมาลงนะครับ Student ID นะครับ เป็นเลขที่นักเรียนนะครับ ก็ full name เป็นชื่อนะครับ แล้วก็ classroom เป็นชั้นนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ทุกคนอยากแก้ไขนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ ตรงชื่อหัวข้อนะครับ ก็สำหรับข้อมูลที่มันจะดึงไปนะครับ จะดึงตามข้างหลังนี้นะครับ จะดึงข้อมูลข้างหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ก็ Copy แล้วก็วางได้เลยนะครับ หมายถึงว่าชื่ออย่างเช่นม.1 ม.2/1 เนี่ยก็ Copy นะครับ มันจะได้ดึงข้อมูลไปได้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าสอนหลายวิชานะครับ สอนหลายวิชาเราอยากจะใช้เว็บเดียวในการทำเลยได้ไหมผมใช้วิธีการแก้ปัญหาก็คือเด็กเป็นคนเดียวกันนะครับ เด็กเป็นคนเดียวกันแต่ไปแก้วิชาไปแก้ classroom ตรง classroom นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่ามันเป็นวิชาอะไรนะครับ อย่างเช่นผมสอน2/1เนี่ยครับ2/1สอน 2 วิชาเป็นวิชาวิทย์ปกติกับมีวิชาชีวะ ผมก็ใช้วิธีการวงเล็บเอานะครับ ตอนที่กรอกอยู่หน้าเว็บไซต์มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็เลือกกรอกได้นะครับ ห้องอื่นก็ดำเนินการตามปกตินะครับ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ config นะครับ พวกนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับ ผมทำตัวแดงไว้ให้แล้วนะครับทำเฉพาะตัวเขียวเอาแค่ข้อมูลนักเรียนมาลงนะครับ ทีนี้เราจะทำให้เว็บไซต์มันใช้งานได้นะครับ พวกเรากดส่วนขยายนะครับ กด Apps Script เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมา run โครงการเว็บไซต์เรานะครับ ตรงนี้โค้ดต่างๆ ไม่ต้องแก้นะครับ ผมเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดรายการใหม่นะครับ ก็เป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็เป็นเมลของตัวเองเป็นทุกคนแล้วก็กดทำให้ใช้งานได้นะครับโอเคบอกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ แล้วก็เลือกเมลตัวเอง แล้วก็กด Advanced นะครับ แล้วก็ go to โครงการที่ไม่มีชื่อนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ข้างล่างกด allow นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กด ลิงก์ได้เลยนะครับ หรือกด Copy ไปวางได้เลยนะครับ กดลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ นะครับ ที่จะใช้ในการเก็บข้อมูลของพวกเรานะครับ ทีนี้พอเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อระบบได้นะครับ โรงเรียนได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเราเองได้นะครับ กดมุมด้านขวาผมทำปุ่มไว้ให้เป็นปุ่มแอดมินนะครับ ตรงนี้ กดนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นข้อมูลรายวิชาคะแนน ภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาไทยโรงเรียน ใหม่2อาจารย์ดิว2เป็นต้นนะครับ แล้วกดบันทึกการแก้ไขนะครับ ก็จะเด้งเปลี่ยนเนี่ยครับ ก็จะกลายเป็นชื่อวิชาเราโรงเรียนเรา แล้วก็เป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หน้าตาการใช้งานนะครับ หน้าแรกที่โชว์มาก็จะเป็นหน้ากรอกข้อมูลนะครับ พวกเราก็เลือกนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลที่เราทำไว้หลังบ้านนะครับ อย่างที่ดิวบอกนะครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะดึงมาเลย ถ้าเรามีหลายวิชาแล้วก็วงเล็บเอาด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะได้ประหยัดระบบเรานะครับ ก็เลือก ห้องที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ชิ้นงานมันจะยังไม่มีเนื่องจากว่าเรายังไม่เพิ่มไปนะครับ เราก็จะใช้ปุ่มเพิ่ม นะครับ สมมุติว่าเป็นใบงานที่1ใบงานที่1นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกระบบก็จะเด้งว่าเพิ่มชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ สำหรับห้องนี้ถ้าเกิดว่าเราจะให้ชิ้นงานไหนสำหรับห้องไหนก็ต้องเลือกห้องแล้วก็มาเพิ่มชิ้นงานนะครับ ถ้าเพิ่มแล้วกดตรงนี้มันก็จะมีชิ้นงาน นะครับ ก็กดเลือกชิ้นงานแล้วก็กดเรียกรายชื่อนักเรียนมานะครับ รายชื่อนักเรียนจากหลังบ้านก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทีนี้ด้านขวามือก็จะมีการกรอกคะแนนนะครับ สมมุติว่าผมกรอก9กรอกคะแนนนะครับ กรอกคะแนนเรียบร้อยแล้วกดบันทึกนะครับ โอเค เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับ บันทึกคะแนนเรียบร้อยแล้ว นะครับเราอีกสักห้องหนึ่งนะครับ เป็นชีวะวิชาชีวะละกันนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่เพิ่มมันจะไม่มีนะครับ เราก็กดเพิ่มนะครับ อย่างเช่น ใบงาน ชีวะ1แล้วกดบันทึกนะครับ มันก็จะเด้งบันทึกสำเร็จนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่างานมาหรือยังใบงานชีวะ1มาแล้ว นะครับ ก็เรียกรายชื่อนักเรียนมานะครับ ก็กรอกคะแนนเหมือนเดิมนะครับ โอเค กดบันทึกคะแนนนะครับ เราจะแจ้งว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหน้ารายงานคะแนนนะครับ รายงานคะแนนก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเรียกห้องไหนมานะครับ จะเรียกห้องไหน อย่างเช่นจะเรียก2/1นะครับ จะเรียก2/1แล้วก็กดเรียกข้อมูลได้เลย มันก็จะปรากฏทุกงานที่เรากรอกมาแล้วนะครับ เป็นใบงานมาเลยนะครับผมกรอกให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ2/1ห้องปกติวิชาปกติเพิ่มอีกสักงานหนึ่งเป็นใบงานที่2แล้วกันนะครับกดเพิ่มงานที่2แล้ว เลือกนะครับ บันทึกคะแนนแป๊บหนึ่งโอเคกดบันทึกคะแนนนะครับดูหน้ารายงานนะครับ เดี๋ยวผมเรียกอีกรอบหนึ่งเรียก2/1เรียกมานะครับ เราบันทึกไป2งานแล้วนะครับ มันก็จะโชว์มาจะโชว์มาใบงานที่1นะครับใบงานที่2ก็จะเรียงไปด้านขวาเรื่อยๆนะครับ เราบันทึกไปกี่งานมันก็จะบันทึกบันทึกบันทึกขวามือไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หน้านี้ก็จะสามารถโหลดออกมาได้นะครับ เป็น Excel นะครับ ก็จะสามารถโหลดคะแนนออกมาได้นะครับ ก็จะหน้าตาเหมือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปสามารถนำไปสามารถคำนวณหรือว่าไปเวทคะแนนใหม่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็จะเอาไปจัดการต่อได้ คะแนนเฉลี่ยไม่ใช้ก็ไปลบทิ้งก็ได้นะครับ อันนี้โหลดไฟล์ออกมาได้นะครับ แล้วก็หน้าแก้ไข อันนี้ผมทำใช้เองก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ทุกคนน่าจะอยากได้นะครับ ก็ลองเทสแล้วก็น่าจะดี มีปุ่มแก้ไขข้อมูลนะครับ กรณีที่ลงผิดเนาะ แบบโอ๊ยเด็กมาแก้มันเราบันทึกศูนย์ไปอะไรเงี้ยครับ เราอยากเพิ่มคะแนนให้อะไรเงี้ย ก็กดแก้ไขข้อมูลนะครับ เรียกห้องมาเรียกงานที่เราต้องการแก้มา มันก็จะเด้งหน้าข้อมูลที่เรากรอกไปแล้วเรียบร้อยครับ ขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นณทีนะครับ คนเลขที่1นะณทีภูวเดชอย่างเงี้ย เดิมได้9นะครับ อยากเพิ่มให้เป็น10เพิ่มให้เป็น15สมมตินะครับปึ๊บแล้วก็กดบันทึกการแก้ไขนะครับ บันทึกการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ลองไปดูนะครับว่าเอ้ยมันเด้งมาจริงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ว่าเราแก้แล้วมันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่าลองโหลดใหม่ดูนะครับ นาทีนะครับ จะดึงจากฐานข้อมูลด้านหลังบ้านเนี่ยครับ ก็จะกลายเป็น 15 คะแนนเรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็น 15 คะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันเกิดจากการที่หลังบ้านเรามันก็จะมีสกอร์คะแนนเนี่ยครับ มันก็จะมาแก้ตรงนี้เองนะครับ มันจะเด้งแก้ไปแก้มาเองนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเด้งแก้ไปแก้มาตอนที่เราใช้งานอาจจะมีหน่วงๆเล็กน้อย ตอนที่เราบันทึกข้อมูล ตอนที่เรากด เรียกข้อมูลอย่างเงี้ยอาจจะมีการดึงข้อมูลเล็กน้อยนะครับ แต่ภาพรวมผมก็ถือว่าก็น่าจะใช้งานได้พอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านเช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากครับ